บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและพลังบวก เมื่อคุณโยวีวีนัสผู้บริหารมากความสามารถได้จับมือกับน้องบิวตี้ศุภิสราวัฒนากิจไพศาล เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า ร่วมจัดพิธีบวงสรวงและเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Venus Hair Studio and Princess Beauty Studio ร้านเสริมสวยครบวงจรแห่งใหม่ย่านพระรามสอง ที่พร้อมยกระดับมาตรฐานความงาม ให้กับสาวยุคใหม่อย่างเหนือระดับ Venus Hair Studio and Princess Beauty Studio คือศูนย์รวมความงามที่ครบครันในที่เดียว ทั้งทำผม ทำสี สระไดร์ ตัดแต่งทรงผม ต่อขนตา ทำเล็บ สปามือเท้า รวมถึงบริการดูแลผิวหน้า และเมคอัพแบบมืออาชีพ โดยทีมช่างและสไตลิสต์มากประสบการณ์ พร้อมเทรนด์ความงามที่อัปเดตตลอดเวลา
หลังจากบิวตี้เอ่อประกวดเสร็จเนาะมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดันสุดฤทธิ์ก็ถึงฝั่งฝัน ก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็ละครสามเรื่องสิบแปดปีเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าสิบแปดปีแล้วก็เอ่อในสิบแปดปีเนี่ยเราก็พลิกมาอยู่ในวงการบันเทิงสิบปีประมาณนี้ค่ะ จริงๆโยต้องบอกก่อนว่าโยทำผมมาอยู่ตลอดเวลาแหละ เป็นช่างแต่งหน้าทำผมแล้วก็คือเรามีความรู้มากเลยก่อนเข้าวงการหรืออะไรเงี้ยเราก็จะอยู่กับตรงเนี้ยมานานจังหวะว่ามีโอกาสก็เลยทำทั้งวงการบันเทิงด้วยแล้วก็ยังทำร้านซาลอนอยู่ก็ขอบคุณขอบคุณที่แบบเออช่วยกันให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยจุดเด่นเหรอคะสวยจบครบที่ Venus Hair Studio ค่ะเออเพชรปากปลาร้ามาไหมก็คิดว่านะคะคืออาจจะมาช่วงบ่ายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องบอกกันนะว่าเราเชิญหมดเราเชิญหมดทุกคนที่เราร่วมงานทั้งเด็กในสังกัดแล้วก็เป็นคนที่เราเคยร่วมงานด้วยค่ะให้เอ่อเกจิมาดูแล้วเขาบอกว่าเป็นทำเลทองทำเลดีเพราะว่ามันมีห้าชั้นชั้นห้าเราเปิดเป็นสตูดิโอเอาไว้ถ่ายแบบ fitting ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคาดหวังไหมก็คาดหวังแหละคนทำธุรกิจเนาะอันนี้เป็นธุรกิจแรกที่เราเป็นเจ้าของแล้วก็คาดหวังก็อยากให้ทุกคนเอ่อลองมาใช้บริการนะคะราคาไม่แพงแล้วก็ช่างทุกคนมีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้คือโยก็มีผู้ช่วยที่คอยไปช่วยดูแลน้องตามกองตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือเรามันไม่สามารถเนาะติดลูกค้าทางนี้เราก็ส่งผู้ช่วยไปดีใจดีใจมากๆเลยดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะแล้วก็ขอฝากน้องไว้ด้วยไม่ใช่แค่บิวตี้นะคะน้องเซียนด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหมิวค่ะ แบรนด์หนูตอนนี้หนูให้น้องบิวตี้กับน้องเซียนช่วยโปรโมทเอ่อในเรื่องของตัวมัสคาร่าค่ะ ก็คุยมีการคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วอะค่ะ ก็หนูก็คุยกับพี่โยเขาตลอดเพราะว่าเอ่อให้พี่โยเขาติดต่อดาราหลายคนค่ะก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็มาเป็นน้องบิวตี้ก็ขอฝากแบรนด์เฟน่าด้วยนะคะ ก็จะมีสินค้าหลายตัวค่ะ ก็จะมีกันแดดมีเซรั่มมี เอ่อพวกเอ่อพวกเครื่องสำอางค่ะ จะมีลิปแล้วก็มีมัสคาร่าด้วยค่ะ มีแป้งพับด้วยอ่ะ
ก็ฝากเอ่อร้าน Venus Hair Studio นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเชื่อเหอะว่ามาที่นี่สวยจบครบที่นี่
ขอ location ด้วยค่ะ
พระรามสองซอยหกสิบสองจ้ะ บอกเลยว่าที่นี่เขาทำดีทำถึงมาก พร้อมกับมีสตูดิโอนะคะ มีนวดหน้าทำเล็บสปาครบ จบที่นี่จริงๆ
กว่า
ก็เป็นร้านที่บิวทำกับเอ่อผู้จัดการนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นอ่า Venus Hair Studio ก็คือจะบอกว่าทั้งตัวหนูเองแล้วก็พี่โยตั้งใจทำมากๆ ก็จริงๆก็เป็นความฝันของหนูเหมือนกันนะคะ มีร้านทำเล็บเป็นของตัวเองเนาะก็ยังไงฝากแม่ๆหมีๆ support ด้วยนะคะ ก็เปิดร้านใหม่แรกๆก็มีโปรโมชั่นเต็มเลย ก็อย่าลืมมากันนะ ที่ทุกคนเห็นวันนี้ก็จะเป็นร้านทำเล็บเนาะแล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาวางขายก็คือเป็นแบรนด์ cosmetic เครื่องสำอางนะคะ ชื่อลาชีด้านะคะ ก็จะออกเร็วๆนี้ก็กำลังจะผลิตเสร็จแล้วฝากติดตามกันด้วยนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ คือเราอ่ะชอบความสวยความงามทุกรูปแบบไม่ว่าจะแบบคลินิกหรือว่าร้านทำผมทำเล็บ แล้วเราเป็นคนทำเล็บอยู่แล้ว เราไม่เคยเล็บเล็บแบบเล็บกุดเลยตั้งแต่เกิดมา เออ <laughs> เราก็ต่อตลอดทำตลอดก็เลย
ก็เลยต้องต่อ มีร้านเป็นของตัวเองเลย
ใช่เปิด เออใช่ค่ะ
ก็ต้องฝากร้านบิวตี้ด้วยนะครับบิวตี้ตั้งใจทำมากเลย ตั้งแต่เปิดมาคือพยายามเหนื่อยทุกวันเลยครับ เต็มที่กับร้านมากๆ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ก็คาดหวังแล้วก็มั่นใจว่ายังไงก็ปัง เพราะว่าเรามีแม่ support เนาะพี่โยก็คือทำร้านแบบมีทำผมด้วยคือจะบอกว่าครบวงกวงจร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชั้นบนสุดของที่นี่นะคะ จะเป็นสตูดิโอก็คือมีรับแต่งหน้าทำผม แล้วก็ถ่ายรูปโปรไฟล์นะคะ ถ่ายทุกรูปแบบเลยสามารถติดต่อจองคิวกันได้นะคะ คือต้องต้องบอกก่อนว่าอยู่สถานที่เดียวกันแต่ว่าเราแบ่งกันชัดเจนนะคะ ก็คือส่วนของใครของมันเลยไม่มีเกี่ยวข้องกัน บัญชีสลิปการโอนก็คนละบัญชีนะคะ
มันก็ตัดปัญหาเรื่อง
ใช่ใช่ตัดปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันสนิทสนมกันแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็แบ่งกันได้ดีค่ะ
วันนี้มาทาบทามในงานแล้วก็จะมาเซอร์ไพรส์
ยังไงคะเซอร์ไพรส์ยังไงคะซอขา
ก็
ซอเซอร์ไพรส์
เอา
ยังไงคะยัง
บอก
เอาเอาตรงตรงกลาง
ไงคะ
ตรงกลางครับ
ยังไงคะซอขา
ก็วันนี้มีเอ่อเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนค่ะ
จะเซอร์ไพรส์
เพราะว่าน้องเอ่อช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยทำการตลาดมาสักพักแล้วค่ะค่ะก็เป็นกำไรจากยอดขายนิดหน่อย
อ๋อ
แพ็คทูอ่าหนู
ค่ะ
อ่า
จำได้แม่นมีทั้งหมดสามสี
เออ
เออเราเป็นแม่ค้าตัวโจ
อ่า
<laughs> ตัวยงอะเนาะคือจะบอกว่าทุกแบรนด์ของเอ่อสินค้าทุกตัวค่ะ ในเครือของซอหมิวมีหลากหลายมาก ไม่ใช่แค่ตัวมัสคาร่าตัวใหม่ที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นลิปเซรั่มแต้มสิวสบู่ คือซอหมิวมีเยอะมาก
ไอเซ็นสัญญาเลย
อ่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกตัวหรือเปล่า
ล่าสุดผมลองใช้มาสคาร่าครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอเคครับเพราะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว
อ่า
แต่พอลองดูผมว่าใช้ตามชีวิตประจำวันนะครับ ออกไปไหนก็ลองปัดดู ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนัก ไม่ค่อยหนักเนาะถ้าปกติ ใช้ยี่ห้ออื่น ที่ลองมันก็จะแบบรู้สึก หนักๆตาหรือแบบอะไร แต่พอลองใช้ของซ้อมอยู่ก็ หมดปัญหาสบาย
คือบางคนเอออาจจะคิดว่าแบบผู้ชายใช้ไม่ได้มันใช้ได้นะคะ ปัดคงปัดคิ้วเอาไปปัดคุณพ่อ ปัดคุณแฟน ปัดเพื่อนปัดได้หมดเลยนะคะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จำได้ยับหมด
ยังไงนะ
อุ้ยอันเนี้ยให้สามสิบด้วยนะ
เอาอีกเหรอ
จำได้ยับหมดแล้ว
เอาอีกเหรอ
อันนี้มอบมอบให้น้องได้เลย
มอบได้เลยมอบได้เลย แล้วก็เดี๋ยวก็มีการ